สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรานะคะมีโรตารี่ขนาด หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ เมตรแปดสิบนะคะ ตัวนี้ <coughs> ของค่ายสยามสโตล่านะคะ ตัวนี้ มานำเสนอนะคะ เป็นมือหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้ อุปกรณ์ครบนะคะ ตัวนี้ใส่ตั้งแต่ สี่สิบห้า แรงเลยนะคะ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หรืออีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรามีบริการจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ